สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
เดินผิดแผน
วันนี้เราก็อยู่กันในแอปไทยเชสดูเอลอีกเช่นเคยนะครับนะเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ให้ชื่อเรื่องว่า เดินผิดแผนนะครับ ก็หมากรุกนะครับเราต้องมีการนะวางแผนนะวางกับดัก ไว้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นแผนการของเรานะฮะที่คิดอยู่ในใจว่า เราจะเดินแต้มไหนเราจะทำแบบไหนนะฮะวันนี้ก็จับคู่มาเจอกับคุณพ่อธนวัฒน์นะครับนะ ก็มากับเรตติ้ง หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็มี เอฟ ซี บอกว่า ให้ขอช่างยันอ่า บอกเลเวลนะบอกเรตติ้งของคู่ต่อสู้ด้วยนะครับนะ ก็ช่างยันก็เรตติ้งอยู่ที่ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับนะผมก็อยู่ประมาณนี้นะนะ ก็ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย อะไรก็ว่าไปเรื่อยๆนะ ทุกวันนะครับก็มีเกมแพ้มีเกมชนะนะครับนะก็มาว่ากันต่อในเกมนะครับ แต่นี้ก็ เขาเอาม้ากินตัดเข้ามาผมก็แทงม้าเข้าไป โอ้ก็ต่อมาเลยก็กินเข้าไปด้วยนะฮะนะ อ้าวเขากินมาอีกแล้วนะฮะ เขาเราก็กินด้วยนะครับนะหมากรุกเพื่อนๆนะครับนะการกินก็นะผมบอกไว้นิดนึงนะครับการกินเป็นการดึงตัวคู่ต่อสู้ขึ้นไปนะครับนอกจากวิธีการโจมตีนะครับนะถ้าโจมตีเราก็จะมีได้ได้เปรียบนะครับแต่ถ้าการกินขึ้นไปแบบนี้นะเป็นการเรียกตัวเขาเข้าเข้าไปนะครับนะฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้อ่าลองพิจารณาดูนะครับแต้มที่ว่ากินแล้วเนี่ยไม่มีอะไรต่อเนื่องนะครับโอ้โหแต้มนี้เขากินมาอีกแล้วเห็นไหม การกินขึ้นมาเห็นไหมฮะว่ามันเป็นการสร้างพื้นที่ของเรานะให้เราสูงขึ้นไปเห็นไหมฮะเราจะได้เขตนะ สูงขึ้นไปอีกหนึ่งตานะครับนะคู่ต่อสู้ก็จะได้ ทางต่ำนะครับนะอ่ะว่ากันต่อนะแต้มนี้ก็เอาเรือออกมาแล้วก็ไปกดโคนนะครับนะไปอยู่คลองเจ็ดนะครับ อันตรายอีกแล้วนะครับแบบนี้นะฮะคู่ต่อสู้นะฮะปล่อยให้ผมเอาเรือออกไปได้ยังไงนะครับ ต้องต่อเรือออกนะครับนะ ต้องต้องต้องต่อเรือออก แต่นี้ก็ไม่ยังยังไม่อยากต่อเรือด้วยนะฮะอืม เมื่อยังไม่อยากต่อเรือนะครับ เราก็ จะต้องหาวิธีการโจมตี คู่ต่อสู้ให้ได้นะครับนะดูจุดอ่อนหาจุดอ่อนว่าจุดอ่อนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ตรงนี้ เราก็ระเบิดนะระเบิดขวามือไปบ้างนะครับนะหมากรุกก็คิด นะทั่วกระดานนะครับบางทีเนี่ยเราก็เห็นแต้มบางทีก็ไม่เห็นแต้มได้เหมือนกันนะครับแต่นี้แทงเข้าไปเขาก็กินฉีกออกมาเราก็กินต่อเข้าไปด้วยนะ ยังไงก็ต้องกินคืนนะครับนะแบบนี้ก็คือยังเท่าๆกันอยู่ แต่ตรงนี้นะเขาใช้ม้าเข้ามา มาบังไว้นะครับนะบังตาลุก ผมก็เอา เม็ดเสริมเข้าไปเลยนะเม็ดเสริมเข้าไปเลยนะ เม็ดเสริมเข้าไปนะ มีตำแหน่งที่ใช้เบี้ยเอาใช้เบี้ยแทงเม็ดได้นะครับแต่ว่าจังหวะเราก็ นะเราก็จะอาจจะได้เม็ดนะครับแต่ว่ามันเลยมาแล้วนะครับก็ปล่อยแต่นี้ก็จังหวะเอาเบี้ยได้แทงโคนโอ้โห เมื่อกี้จังหวะได้กินเม็ดไม่เอานะครับนะเอาโคนดีกว่าแต่นี้เขา ลอยโคนเข้ามาก็กินกวบเข้าไป เขาใช้ม้ากินเข้ามาผมก็ เอาโคนยัดมาเข้าไปอีกอือหือเบี้ย กิน ได้กินเบี้ยอีกหนึ่งตัวแล้วนะ โอ้โห จังหวะตรงนี้นะครับ คู่ต่อสู้ก็ถอยมาอ๋อมาแบ่งกันกินแบ่งกันกินเอากินก็กินกันได้กินเข้าไป โอ้โหแต่ตรงนี้เราไม่กินก็ได้นะครับให้เขาเอาเอา อะไรนะ เอาม้ากินเราได้ไหมอืมหลอกหลอกเขาแบบเนี้ย แต่นี้ก็พยายามเอาโคนดันเข้าไปนะครับนะโคนดันเข้าไปผูกด้วยนะ ม้าเขาก็กลับบ้านลำบากนิดนึงนะครับนะกลับไม่ได้ม้ากลับไม่ได้นะ โอ้โหเรือออกมาแล้วนะครับ เรือเขาออกมาพยายามออกมาบ้างนะครับนะ แต้มตรงนี้ก็มีจังหวะแต้มลอยอีกแล้วนะครับแต้มนะเขาเรียกแต้มเดิมเข้าแต้มเดิมนะครับมีลงมีลอยได้นะครับก็พยายามต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับนะอย่าเพิ่งไปลอย ลอยแบบไม่มีเหตุผลนะครับต้องคิดให้ดีๆนะฮะ คิดเยอะๆนะครับจังหวะลอยจังหวะ ทำนะครับถ้าไม่อย่างนั้นนะโอกาสเสียก็มีสูงนะครับนะเพราะว่าเราต้องเอาตัวใหญ่เข้าไปเสี่ยง แต่นี้ก็ดูแล้วนะ เราก็จะโจมตีขุนเขานะครับนะ คือจุดมุ่งหมายของเรานี่ก็ก็ ต้องโจมตีขุนอย่างเดียวนะครับนะแต่นี้ก็ ทีแรก ว่าจะเอาเรือออกมานะมากด มากดโคนไว้ดีไหมก็จัดไปเลยจัดไปนะแล้วก็เดี๋ยวจะเอาโคนใส่ลุกเข้าไปนะ ด้านซ้ายหรือด้านตรงๆนะก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งโอ้โหแต้มนี้เขาก็ออกมาเหมือนกันนะ ออกมาเอาเรือออกมา เอาเรือออกมาจังหวะเขามีม้ากินได้ไหมอะไรนะต้องดูให้ดีๆนะมีจังหวะเขาลอยม้าได้นะ โคนเราก็ยังป้องกันอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ ต้องหาวิธีนะฮะขยับขยาย แต่ตรงนี้ก็ดูแล้วนี่ เอาขุนหลบไปก่อนดีไหม นะ เพื่อป้องกันนะครับอยู่ตากดนี่อดขนมหวานหรือจะเอาโคนแทงลุกเข้าไป โอ้ ก็ แต่นี้ก็ ดูแล้วนะก็ เอาโคน โคนกลับมานะครับอือหือนี่อย่างนี้นะ เอาโคนกลับมากะว่าจะมา กักเรือจะมากินเรือประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะอือหือ แต่ว่า แต่ว่าคิดไปคิดมา โอ้โหจับเขาไม่ได้นะเอาโคนมาแทงม้าเขากินเขาก็ยังยังออกได้นะฮะเพราะม้าเขาเสียสละอยู่แล้วนะครับนะผมก็เลยต้องเดินโคนขึ้นไปนะครับนะทีแรกกะว่านะเดินผิดแผนไปนิดนึงนะครับว่ากะว่าจะเอาโคนนะมาล็อกเรือจะกินเรือเขาประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆนะ แต่นี้เราก็เลยผิดแผนไปแล้วนะครับว่า จะล็อกเรือล็อกก็ไม่ได้นะครับโอ้โห เอาแต่นี้ล็อกไม่ได้ก็ต้องขยับแล้วครับนะขุนเขาอยู่ด้านล่างแล้วนะครับก็เอา ขุนขยับไปหน่อยแล้วกันนะ ขุนขยับไปทีนึง ขยับไปทีนึงนะ คู่ต่อสู้จะไปแต้มไหนดีนะเดี๋ยวเราก็อาจจะมีเอาโคนไปลุกไปลอย โอ้โหโดนเสียสองแล้วแต้มนี้นะ จะเสียสองไม่เอ่ยนะฮะ จะเสียสองไหมนะก็ดูแล้วนะครับ ถ้าเขาอยากกินก็ให้เขากินไปนะครับนะ จังหวะตรงนี้นะครับถ้าเขาจะกินโคนสองผมก็ต้อง ก็ลองดูนะครับเรามีเรือสองลำนะครับแล้วก็มีไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ คิดว่าน่าจะ เข้าไปเบียดไปบี้ได้นะ แต่นี้ก็เลยนะ ดูแล้วก็ขยับเรือไปอีกทีนึงนะครับ ขยับเรือไปก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวขุนเขาจะมาติดเรือเราได้นะครับก็ขยับเรือออกไปนะด้านซ้ายนะ หวังไปสกูกินเบี้ยเขานะอืม กินไหมครับเรือ กินโคนไปสองไหมนะถ้าไม่กินผมจะเลื่อยขึ้นไปโอ้ยจังหวะเขาตีลุกครับ ตีลุก ตีลุกก็ ไม่ค่อยดีนะครับเข้าไปอยู่ในวงล้อมของเราติดตัวเองนะได้นะครับตาย มาก็เยอะโอ้โหตีลูกกินเบี้ยเราซะแล้ว ตีลูกกินเบี้ยเราซะแล้วนะ จังหวะตรงนี้เราก็ อืม โดจะโดนลุกอีกไหม มาไปแต้มนี้ดีไหม เรากินเขาไม่ได้นะครับเบี้ยนะ เราเอาเอา ขุนไปกินดีกว่านะขุนไปกิน เรือเลยดีกว่านะขยับขุนมาทีนึง มากินเรือเข้า โอ้เขาขยับมากินม้าเหมือนกันนะโอ้ไม่ยอมนะไม่ไม่ยอมนะไม่ยอมหนี ไม่ยอมหนีเราก็ต้องเอา เอา เอาม้าออกไปดีกว่าเนี่ยเอาม้าออกไปจับกินเบี้ย นะ จังหวะนี้เอาม้าออกไปกินเบี้ย โอ้โห ม้าฟรีนะครับเพื่อนๆครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับโอ้โหพลาดแล้วครับแต้มนี้นะม้าฟรีก็แทงลุกเข้าไปก่อน เออม้าฟรีนะครับ ม้าฟรีแทงลุกเข้าไปแล้วนะ ก็แทงลุกเข้าไปแต้มนี้เขาก็ต้องหนีนะ เราก็ ไม่รู้จะทำอะไรหยอกหยอกไปอีกทีนึงนะครับ หยอกไปอีกทีดีไหม ก็ ก็เอา เอาเอาอะไรดีอะ เอาเรือไปเลยดีไหมอะ เอาเรือไปเลยเอาคนไปลุกหยอกหยอกไปอีกทีนึงเอาลุกเข้าไป นะเขากลับมากลับมาเอาต้องทิ้งม้าแล้วนะครับนะ ม้าไม่เอาแล้วเอาเอาโคนลงมา ถ้าถ้าเขากินม้านะผมมีจังหวะตีลุกจนนะเอาตีลุกจนนะกินม้าตีลุกจนนะเอาเออเอาเขากินเข้าไปแล้วโอ้โห มาเขาไม่กลัวจนด้วยนะเอา ไม่กลัวจนก็ เดินจังหวะแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะหนีลงมาด้านล่างเลยก็ได้นะครับนะแต่เป็นการดึงจังหวะนะเขาเรียกดึงจังหวะ ก็ขยับมานะเพื่อให้เขาตีลุกนะครับเจตนานะครับเพื่อให้เขาตีลุกนะครับอ่าพอให้เขาตีลุกก็ลงมานะฮะเหมือนเราก็ติดเรือเขานะครับเราติดเรือเขาด้วยนะครับแล้วก็เขาจะไปไหนเอ่ยนะฮะเขาจะมาตีลุกสองลำก็ไม่ได้นะครับแต่จังหวะตรงนี้นะคู่ต่อสู้ลำบากนะครับนะ จะเจอลูกสอดไส้คาราเมลแล้ว แต้มนี้มาแบบนี้แหละครับก็เอาเรือตีลุกเข้าไป แล้วเขาต้องใช้โคนปิดก็เอาโคนแทง รุกเข้าไป จนสวยงาม ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันท้ายคลิปกันเยอะๆนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย